ก็จบลงไปนะครับสำหรับการแสดงชุดรำทางหวายนะครับ
มีศักดิ์ศรีเป็นศักดิ์ศรี บ้านน้อยฐานะดีทุกคนมีคุณธรรม ระเบียบ ให้ลูกหลานให้บ้านเมืองได้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าหากว่าผู้นำเราไม่เป็นตัวอย่างแล้วแล้วจะเราเอาจะแบบที่ไหนมาเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบ ต้องเริ่มต้นจากผู้บริหาร เอาผู้บริหารทุกหมู่ขึ้นมาข้างบน เอาผู้ยังหมดจัก หลายหมู่บ้านได้หมดแต่มานั่งเลี้ยงแขกมันจะหูจัก พอเป็นมาเป็นลี่อยู่ตลาดเลย เป็นผู้นำต้องนำให้ดี ร่วมแรงร่วมใจ ร่วมให้ศีลธรรม ร่วมนำชุมชน ร่วมผลิตผลงานร่วมผลิตผลงาน อันนี้วิธีแก้ไขสถานการณ์ในปัจจุบัน
เชิญลงมือทุกท่านนะครับตอนนี้ประธานกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยอยู่นะครับ
เอาเอาถอดมาขึ้นไปได้ครับ ว่ากัน
ทุกบ้านนะครับได้ นำต้นเทียนพรรษามาร่วมถวายนะครับแด่พระภิกษุสงฆ์ทั้งเก้าวัดในวันนี้นะครับสำหรับพิธีการลำดับเหตุการณ์ก็คงจะเป็นไหว้พระรับศีลแล้วก็ จะเป็นการถวายเทียนพรรษาและก็ผ้าพระสงฆ์ก็คงจะเสร็จพิธีครับท่านพระครูครับ
อันนี้ทางท่านปลัดนิลพัฒน์ชาอุไรขวัญใจเจ้าคนชาวตำบลนาทรายตลอดกาลผ่านนายกมาหลายสมัย ก็ยังมั่นคงอยู่ตำบลนาทรายหลายปีก็ได้ทักเรียนให้ ญาติโยมได้ทราบถึงระบบขั้นตอนพิธีต่อไปแล้ว ต่อไปก็เตรียมตัวเข้าสู่ขบวนบุญ เป็นช่วงสวด สอที่หนึ่งนะครับหนึ่งสละเวลามาแล้วจากบ้านสอง
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิกะ ตังภะคะ วา มิ อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะกมมะกลังกโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ